อร่อยเหาะ
สวัสดีช่องล็อกเกม Hitman ด่านอิตาลีโล้นย่องเชือด
ไป
ตอนแรกเข้าได้ไหม
หยุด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 คุณไม่ได้รับอนุญาตออกไป
โอเคโอเคฮะ
ทะเลาะกันอยู่
อ๋อ เนียนเดเนียนเดียน
ผู้หญิงแล้วไปหลบน้ำท่วมด้วย
โล้นย่องหลอน
มันเป็น
เอ้ยนี่เลยยัดซ่วมได้ไหมยัดซ่วม หัวโขกซ่วมอีกเนี่ยเมื่อกี้
มีทางลง
อ้าว
ยาเบื่อหนูเชฟก็ยืนดูอยู่พร้อมดินเนอร์
โอ้ พร้อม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  มารับอาหารเลยอ๋อนี่ไง
คลื่นไส้แน่นอน
ใช่ แล้วก็อย่างนี้เลยแล้วก็อย่างนี้เลยดิ
ยิงจากข้างในนี้ยิงจากนี้ซ้ายซ้ายซ้ายไปห้องซ้ายห้องไหน
โอ๊ย
โอ๊ยปิดประตู
โอ๊ย
โอ้ ประตูเมื่อกี้ ผมพ่อบางหยังครับ
โยนเหรียญลงไป
อ๋อแล้วปีนออกไป
อะไรวะ กูก้มมาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่บอก กูมองอยู่นาน
โอ้เฉยเฉย
โอ้ อันน่ะ
อ้าว
ผีเปิด
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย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 
เขาเรียกว่า อร่อยเหาะ เอ๊ะคีย์การ์ดเวียนทาง
Keycard missing keycard missing
ตันเลย หลบ
อัน
เอาแน่ เอ้ยเราจะเอ้ยไอ้นั่นได้ยินอีกไอ้นั่นได้ยินอีกรีบลงบันไดไป ลงมาทำในมันว้าว ไม่หายไปไหนวะ
อะไร
เอาเปิดประตูเฉย เอาเข้าประตูเฉยเลยอย่างนี้เราเข้าได้
เอากูเข้าดิเอามาถอย
แม่งปิดก่อนอีกกูโท เราก็รอมันออกแล้วเข้าไปเลยก็ได้ไหมไปเลยได้ไหมอ๋อมีสองคนมีสองคนเดี๋ยวพอไอ้สองคนไอ้คนนี้
เดี๋ยว เดินรับเหลี่ยมประตูไปอ่ะ
รับปุ๊บมาเลยออกเลย ไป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 เร็ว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 โอ้โห
โอ้โหย หลบได้กล่องเนี่ยนะไม่ต้องมีคีย์การ์ดได้มึง เหรียญไหมเหรียญไหมเหรียญไหม
เหรียญโยนมาทางเดินเลยยิ่งจากทำเหรียญตก นี่เหรียญตกสองรอบ จิ้งจกรวย
มึงคล่องคลอแน่มึง
กำลังมีคนเข้ามา
เปล่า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 
กินแก้วไหนวะ นับว่ามึงโชคดีอ้า
อ้า
ว
ว
เราได้
โอ้
โอ้โหดูสิว่าใครจะได้
โอ้ย
ผู้โชคดีแล้วโอ้โหไม่ไหวแล้วปวดปวดเลยจี๊ดเลยจี๊ดจี๊ด ระวังมีคนเข้ามา แล้วแล้วแล้ว
อีกแล้วอีกแล้ว
อีกแล้ว
อีกแล้วอีกแล้ว
มันเห็น มันแทงกันเองหมอทะเลาะกัน
หมอทะเลาะกันไอ้นั่นมึงขี้เสร็จ
ไอ้นั่น โอ้โหละหลวมอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โหฆ่าเชื้อให้เรียบร้อย
ทุกอรูรูขุมขน
เอาเลยที่ก่อนที่จะหันมา ไวไวต้องไว danger danger โอ้โห
โอ้โห
crime notice เลย crime notice
โอ้โหโอ้โหต้องเล่นแล้วล่ะ
ต้องเก็บเลยฮะ งานนี้แลบซ่อนผีเอาไอ้นี่ไม่ตายอีก
เอา
เอาไปออกไปบอกอีกทำลายเชื้อทำลายเชื้อ เรียบร้อย มันสำเร็จยัง
นี่เลยมีการทะเลาะกันในห้องแลบ
มา
ชวบ ขึ้นฮอไปเอ้ยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปตับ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 เรียบร้อยไปคาเกตซีวิโอคาราโซ
ฮารุโซ
กับฟรานเซสกาดิซันติสและทำลายเชื้อไวรัสแล้วพบกัน
บายกดติดตาม Subscribe กันด้วย